เรียกว่าการหมุนตามวงล้อของ PDSA นะครับเราก็มาดูกันใหม่ซิว่า plan กันใหม่ วางแผนกันใหม่ วางขั้นตอนทำใหม่ทำใหม่แล้วก็ตรวจสอบดูใหม่ แล้วก็จะปรับอะไรต่อได้บ้างนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจใน 3P วันนี้ก็จบ วันนี้ก็พอแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ 3P คือวันนี้อย่างถาม 3P ในวันนี้ท่านต้องถามตัวเองมื้อนี้มามีเป้าหมายอะไร มีเป้าหมายอะไรที่ออกมาอ๋อเป้าหมายอย่างหน่อยก็บ่ได้อยู่โรงพยาบาลแล้ววะก็โอเคอันนี้คงไม่ใช่ใช่ไหมเป้าหมายผมเชื่อว่าทุกคนก็คงตั้งเป้าหมายมาว่าวันนี้มีเป้าหมายอะไรนะครับนะ เป้าหมายอะไรพยายามยึดไว้ที่เป้าหมาย ถ้าเป้าหมายแบบนั้น จะทำยังไงมันถึงจะได้ตามเป้าหมายนั้น ก็ตัว P ตัวที่ 2 P ตัวแรกนี่คือ purpose เป้าหมายนะครับ เป้าหมาย เป้าหมายของ ER เป้าหมายของ Supply เป้าหมายของ IC เป้าหมายของ ENV เป้าหมายของพคลเป้าหมาย ทุกคนมีเป้าหมายหมดเลย มีเป้าหมาย ถ้าไม่มีเป้าหมายปุ๊บมันก็จะซะทรายนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำแล้วมันจะไปยังไงถึงไหน พอเป้าหมายแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าอยากได้ตามเป้าหมายแบบนี้เนี่ย
Process.
จะต้องทำอะไรบ้างแบบไหน P ตัวที่ 2 คือ process process เช่นผมบอกว่าเป้าหมายผมอยากได้เลือด ที่เลือดยังคงมีประสิทธิภาพเลือดไม่เสีย แล้วมาให้คนไข้ได้รับเลือดอย่างปลอดภัย เป้าหมาย ผมจะออกแบบ process ยังไงออกแบบตั้งแต่การ group match แล้วก็ไปขอเลือดจากศรีสะเกษมา ขอเลือดจากศรีสะเกษมาคำว่าขอนี่คือไปซื้อมา1ถุง800 บาท ซื้อมาแล้วตอนที่เลือดจะมานี่เลือดจะมายังไง พอคลอไปรับพอคลอไปรับแล้วเลือดมันยังคงโอเคอยู่ไหมเลือดจะไม่เน่าใช่ไหมก็ต้องออกแบบกระบวนการมา พอมาถึงแล้วถ้าสมมุติว่าเขาบอกให้ไปเอาตอน5 โมงเย็นมาถึงนี่ก็กว่าจะได้ พอมาถึงนี่ก็ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งนี้จะให้เลือดได้หรือเปล่าถ้าให้เลือดจะทำยังไง เอามายังไงแลบจะยังไงนะพยาบาลจะยังไง ให้เสร็จแล้วต้องยังไงนั่นคือที่ผมพูดเมื่อกี้คือ process แล้วตัวที่ตอบว่าได้เลือดอย่างปลอดภัยจะดูจากไหนดูจากไหนก็ตัว P ตัวสุดท้ายก็ performance มันอัตราการเกิดปฏิกิริยาจากการแพ้เลือดคนไข้ได้เลือดทันเวลา1 2 3ก็สุดแท้แต่ว่าเราจะตั้งตัวชี้วัดว่ายังไง ดังนั้นผมว่าทุกงานนะครับ ทุกคนทุกท่านที่มาเนี่ย ถ้าท่านอยากกลับไปดูว่า 3P ของท่านท่านจะดูจากไหนเนี่ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่าท่านกลับไปดูอะไรของตัวเองนั่นเอง ในหน่วยงานไปดูอะไร ไปดูอะไรครับ ไปดู Service Profile ของตัวเองเนาะ ใน Service Profile มันจะบอกตั้งแต่เป้าหมายของงานนั้นๆ แล้วต่อไปมันก็จะไล่กระบวนงานสำคัญของเราเลย กระบวนการในการรับคนไข้กระบวนการในการทำกระบวนการสารพัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็บอกผลลัพธ์มันว่าเป็นยังไงนะครับนะแต่เนื่องจากว่าถ้าจะเอามาตรฐานมา